ไปดูภาพคลิปสองแถวต่อยกันนะครับ มีการแชร์ในเจ้มอบ V plus โดยเป็นภาพสองแถวชกต่อยกันโดยระบุข้อความว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ควรใช้กำลังในการตัดสินปัญหา ควรหาทางออกที่ดีด้วยการพูดคุยให้เข้าใจ ส่วนจะเป็นเพราะสาเหตุใดต้องฟังทั้งสองฝ่าย แหลมบาลีฮายพัทยาพฤติกรรมของคนไทยสมัยนี้คำว่าใจเย็นถ้อยทีถ้อยอาศัยควรมีบ้าง คนเราก็ยังผิดก็ยังพูดคุยตักเตือนกันได้ พูดกันดีๆน่าจะได้ไม่ควรลงไม้ลงมือกันเลย ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบไปพบกับ ประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ แต่ไม่พบกับวินทั้งสองคิว ประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวบอกว่าก่อนจะเกิดการทะเลาะวิวาท ได้มีวินสองแถวสีขาวเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายที่ล็อกคอในคลิป เป็นสามีภรรยากับหญิงสาวที่ใช้ล่มช่วยตี จะจอดข้างอาคารเก็บรถแหลมบริหารเป็นประจำจนกระทั่งเมื่อวันก่อนเกิดเหตุรถสองแถวสีน้ำเงินเนี่ยเข้ามาจอดบริเวณ ที่จอดรถของรถสองแถวสีขาวนะครับ จนทำให้รถสองแถวสีขาวได้เดินเข้าไปต่อว่าก่อนจะเกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกันตามคลิปครับ
ส่วนมากการหากินก็เป็นแบบนี้แหละ
ครับ
มันก็เศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วช่วงช่วงนี้อยากเราเราเราคิดยังไงบ้างครับพอเห็นเหตุการณ์อย่างนี้
มันก็ต้องใจเย็นนะนะช่วงนี้มันก็หากินมันก็รู้กันอยู่เศรษฐกิจอย่างนี้มันก็
ครับ ครับ
ธรรมดามันแย่งหากินกันอยู่แล้วอย่างนี้ ผลประโยชน์มันก็มันก็มีร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหมหากิน ไม่มีอะไรหรอกมันก็ แบ่งๆกันไปนะ
ซึ่งทางด้านของนายธวัชเผือกบุญนาคประธานสหกรณ์เดินรถพัทยานะครับออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าว
ใจเย็นๆกัน
เหตุกระทบกระทั่งเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับระหว่างรถสายสี่แหลมบริหายสีขาวที่จอดรับส่งผู้โดยสารเป็นประจำที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบริหายเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับรถสองแถวสีน้ำเงินที่วิ่งในเขตเมืองพัทยาและไปจอดทับรถของสายสี่นะครับซึ่งก่อนจะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันก็มีการเข้าไปแจ้งเตือนหลายครั้งแล้วแต่ทางรถสีน้ำเงินไม่ยอมฟังจึงทำให้เกิดปากเสียงกันขึ้นตามคลิปวิดีโอเลยเบื้องต้นมีการเรียกคนขับรถสองแถวทั้งคู่นะครับมาพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดเหตุโดยหลังจากนี้นะครับจะไม่อนุญาตให้รถสองแถวสีน้ำเงินทุกคันเข้าไปจอดบริเวณนี้โดยเด็ดขาดให้เฉพาะไปส่งผู้โดยสารอย่างเดียวแต่ห้ามจอดรอรับเพื่อกันการกระทบกระทั่งกันเนื่องจากปัจจุบันนะครับผู้โดยสารน้อยอีกทั้งมีการปรับความเข้าใจแล้วส่วนมาตรการลงโทษนะครับตอนนี้ให้พักการเดินรถเจ็ดวันทั้งสองคัน
เอ่อ <coughs> ตอนนี้เป็นช่วงโควิดรถก็มาวิ่งน้อยนะครับ ก็มีอยู่วิ่งไม่กี่คัน มีจังหวะรถน้ำเงินน่ะที่วิ่งอยู่ในเมืองพัทยานะครับ ก็เข้าไปวิ่ง ไปวิ่งในนั้นด้วย ก็มาจอดที่ ที่จอดของรถสายสี่เขาพูดง่ายๆนะฮะ แล้วคนรถก็ คณะกรรมการก็ไปบอกแล้วก็ไม่ฟัง ก็จะมีการปากมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ก็มีการด่ากันว่ากันอะไรอย่างเงี้ยกระทบกระทั่งกันนะฮะ แล้วก็เลยตามคลิปเหมือนที่คลิปมาเลยนะฮะแต่ผมก็เรียกคนขับรถมาทั้งคู่แล้ว ก็มาคุยกันว่ายังไงนะครับ ทางสหกรณ์ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะฮะก็หวังว่าผู้โดยสารไม่ค่อยมีกันก็เลย เลยเกิดปัญหากันนิดหน่อย แล้วก็ ทางคนขับรถนะ ก็วิ่งก็ได้เข้ามาหาผมแล้วผมก็ได้พูดคุยกับ คนที่เกิดก่อปัญหานะฮะทางสหกรณ์ก็จะไม่ให้รถน้ำเงินเนี่ยเข้าไปจอดตรงนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดเกิดเรื่องกันอีกนะฮะเพราะว่ารถน้ำเงินเนี่ยไปส่งผู้โดยสารไปท่าเรือเนี่ยโอเคก็ไปได้เพราะรถเป็นรถสหกรณ์เหมือนกัน แต่คงจะคิดว่าคงจะไม่ให้ไปจอดตรงนั้นแล้วไปแย่งกันเดี๋ยวมีปัญหากันอีกนะครับ ตามลักษณะนั้นนะฮะเพราะว่า รถน้ำเงินน่ะเขาก็ วิ่งไปส่งผู้โดยสารที่จะ นักเที่ยวหรือ ผู้โดยสารที่จะไปท่าเรือเนี่ยก็ก็ก็เขาไปส่งได้อยู่แล้วนะฮะแต่ทางสหกรณ์ก็ ว่าเป็นสหกรณ์เดียวกันเราเราก็ไม่มีปัญหาที่มันเกิดปัญหาเพราะว่า รถน้ำเงินไปแย่ง รถขาวเขานะฮะหลายครั้งแล้วเขาพูดเขาฟังไอ้เขาพูดเขาเตือนก็ไม่ฟัง คนขับรถอาจจะดื้อนิดหน่อยคนนี้นะฮะแต่ก็ผมมาพูดมาคุยแล้วก็มีฟังเข้าใจกันแล้วว่า เอ่อของเขาก็จะไปจอดหน้าเซเว่นนู้นไม่ให้มาจอดตรง ที่รถสายสี่เขาจอดอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ ก็กราบเรียน สื่อมวลชนแล้วก็ ผู้โดยสารแล้วก็คนอยู่ใน pattaya ที่ดูคลิปที่เกิดเรื่องกันเมื่อวานนะฮะ ทางผู้ขับขี่ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันแล้วแต่ ไม่เข้าใจกันแล้วก็มีการด่ากันเกิดขึ้นก็ตามที่คลิปที่ที่ที่ออกมาเลยนะฮะ เขามีการบอกให้ไปจอดตรงนู้นทีนี้คนนี้เขาก็ไม่ไม่เชื่อฟังนะฮะไม่เชื่อฟังที่ คนรถเขาบอกแล้วเขาก็ยังมีการด่ากัน มีการพูดกันแบบ ใจร้อนนะพูดง่ายๆนะแล้วก็ตามคลิปที่ที่เกิดเลย
ค่ะแล้วมันมีมาตรการลงโทษไหมคะ
คือทางนี้ทางผมเนี่ยได้ได้คุยเอ่อได้คุยกันไปแล้วว่าจะพักรถสักเจ็ดวันนะคนที่ทำให้เกิดปัญหาที่เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะในระเบียบข้อบังคับของเราเนี่ยเราก็นั่นไปแล้วว่า ทำผิดส่งผู้โดยสารไม่ถึงจุดหมายปลายทางพักสามวันห้าวันทะเลาะวิวาทกัน ก็อาจจะพักเจ็ดวันนะครับช่วงนี้นะครับทั้งสองทั้งสองคันนะเดี๋ยวจะเรียกพนักงานขับรถมาทั้งคู่นะครับ